พี่น้องครับ ชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวเด้อครับ กินข้าวมีส้มตำ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ คำโปมๆ ส้มตำคุยคำโปมๆ พี่น้อง มีปลาแห้งนำ ปลาแห้งทอดกรอบพี่น้อง ปลาแห้งทอดกรอบ กรอบกรอบพี่น้อง เข้ากันดีปานหยังครับพี่น้อง เข้ากันดีปานหยัง ส้มตำทอดปลา แล้วก็ผักกับหมากถั่วพี่น้อง หมากถั่วปลูกไว้หลังบ้าน หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง หมากถั่วฝักยาว มาเด้อครับพี่น้อง กินโชว์พี่น้อง นี่หมากถั่วหน่วยใหญ่ๆ ว่าแม่นส่ำนิ้วโป้พุ้นเด้พี่น้อง นี่ ว่าแม่นส่ำนิ้วโป้นิ้วก้อยพุ้นแหล้ว หมากถั่วผมนี่ มันเป็นคอกงัวเก่าอะนะ มันเลยงามพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกิน นี่ก็ตำปลาแห้งคือกันพี่น้อง ตำปลาแห้ง มีซี้นหลอดนำอีกเด้อพี่น้อง กับข้าวอุดมสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง ก็มากินบ้านน้องสาวคือเก่าล่ะครับพี่น้อง นี่กับข้าว ตำบักหุ่ง ตำปลา ทอดปลาแห้ง เนื้อทอด เนื้อแดดเดียว ก็ยังมีก้อยหอยอีกพี่น้อง ก้อยหอย เหลือมื้อก่อน แล้วก็ต้มยำพี่น้อง กับข้าววันนี้ ยุบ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  <laughs> ยุบตำบักหุ่งพี่น้อง มาครับ แซ่บๆ นัวๆ นำกันเด้อครับ แซ่บๆ นัวๆ นำกัน ส้มตำยั่วๆ รสแซ่บๆ พี่น้อง กินหลายคนแซ่บ หลายคนจับ หลายคนคุยเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างคุย ต่างคนต่างยุบ แซ่บเป็นแซ่บพี่น้อง มา นี่ผักกระถินก็มีพี่น้อง ผักกระถินกินกับตำบักหุ่งก็เข้ากันดีคือกันพี่น้อง นี่ ผักสวนครัวรั้วกินได้ มันเกิดเองตัวพี่น้อง หมากกระถินเกิดเองอยู่หน้าบ้าน ผักกระถินครับ ถั่วก็ปลูกไว้หลังบ้าน ปลูกอยู่ปลูกกินเป็นเบิดพี่น้อง ดินหน้าบ้านหรือว่าดินหลังบ้านก็ดี ดินบ้านเฮานี่ ปลูกหยังฝังหยังลงไป ออกผลผลิตเบิด ใส่ปุ๋ยมูลงัว มูลไก่แหน่ แล้วก็ปุ๋ยเคมีแหน่เล็กน้อยเนาะ สูตรเสมอพี่น้อง เพิ่มผลผลิต ให้ผลผลิตได้หลายพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ